กงเข้ากงเข้า
สวัสดีครับพี่น้อง
โปรโมท
มื้อนี้พามาเบิ่ง ของ ของปอกห้า
อืมเมื่อนั่นล่ะ
ของปอกห้า
ยัง
ของอีลุ่มปอกห้า
ก็ยังต่าง
อันนี้อีกสร้างหนึ่ง สร้างนี่เพิ่นก่อไว้ ก่อไว้อันนี้เพิ่นก่อไว้บ่ทันได้สาน มื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ อ่า มาหาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นได้ก่อไว้ ของปอกห้า สานกระบะมืดไว้เรียบร้อย กระบะมืดก็เป็นลายขัด ตอกซั่งตอกซั่งนี่สิบหกเซนสร้างนี่ตอกซั่งสิบหกเซน ข้างละสิบหกเซน รวมถึงซ่อนตอกพร้อม รวมก็สิเป็นสามสิบสองเซนแต่ละหน่วย ตอกซั่งข้างละสิบหกเซนรวมเป็นสามสิบสองเซน แต่ละหน่วย รวมถึงตอกที่เฮา ใส่มุมใส่แจพร้อม
ดี
หน่วยนี้ หน่วยนี้สานแล้ว ม้วนปากก็เป็นม้วนกวดขั้วคือกัน ม้วนกวดขั้วแต่ว่าที ตอกตอกสั่งตอกยั่งเพิ่นทีมันก็เลย เอ่อสิงาม ม้วนกวดขั้ว นี่มันสิเป็นลายงามเสมอกันดี ตัวขอบนอกนี่เป็นหวายขอบในก็เป็นหวายคือกัน ขอบในก็เป็นหวายขอบนอกก็เป็นหวาย ข้อนี่เป็นไผ่กาว ส่วนข้อนี่เป็นไผ่กาว ส่วนการสานหน่วยมันนี่ก็เป็นปอกหา เป็นของปอกหาโอ้ตอกแข็งดี ตอกแข็งตอกใหญ่ ของแข็งดี ของพ่อใหญ่ ทุกอย่างก็เฮ็ดคือกันกับสร้างอื่นนั่นแหละแต่ว่า วิธีเฮ็ดก็อาจสิคือกันเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ แต่ว่าตอนทัก ทักจังทักจุงนางนี่ เบิ่งด้วยสายตานี่ อาจสิเป็นอีกอีกแบบหนึ่ง สิเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งบ่ทรงบ่คือหมู่ปานใด มื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ก็เลย มาถ่ายให้เบิ่งซะก่อน เพิ่นไปธุระจักหน่อยเพิ่นก็คือสิมา อย่ามาอีกหน่วยหนึ่งหน่วยนี้แล้ว ปากกระมวลกวดครัว คอกับไผ่กาว ถักจุงนางแล้วเรียบร้อยหน่อยเนี่ยแล้วก็ เพิ่นใส่ ฟางแข็งฟางแข็งแข็งที่อัน ฟางรัดของ ฟางรัดของแข็งแข็ง เพิ่นเอามา เพิ่นเอามาอ่านั่นแจมันเพื่อบ่ให้ เวลาเฮาลากเฮาตั้งเฮาหยังสิบ่ให้มันขาดง่าย เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้ ใส่แจมันไว้ เสียบรองขึ้นมานำ ตอกยั่งมัน แม่นี่ก็ นี่หู หูก็เฮ็ดไว้ละหูสำหรับใส่สายพาย ถักจูงนางนี่ เป็นใส่ได้เส้นใหญ่ถัก เหลียวเบิ่งทรงบ่คือหมู่ปานใด อาจสิเป็นอีกวิธีหนึ่ง นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพิ่นถัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เพิ่นใส่ถักจั่งแปดขา แปดทาง ถักจูงนางอยู่ไว้แปดทางของ แข็งแรงดีแน่นโอ้ แน่นคักของเจ้าเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย ทนทานดี เหลือตั้งแต่หน่วยนี้เหลือตั้งแต่ใส่งา คันแม่นใส่งาก็คือสิแล้วหน่วยนี่ ใส่งาใส่สาย ก็คือสิแล้วเพราะว่าทุกอย่างแล้วเบิด มุมแจเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้อย่างดีเรียบร้อยฟางแข็ง ฟางแข็งที่เพิ่นเฮ็ดบ่ให้กันบ่ให้ บ่ให้แจมันขาดปกติของแจมันสิขาดง่าย แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ อย่างดี ปากก็กว้างสมส่วนกับตัว งาม ตัวนี้ยังถักจังบ่ทันแล้ว ถักจุงนางบ่แล้วได้ขาเดียว เพิ่นไปธุระอยู่ว่าซั่นเจ้าของเพิ่นน่ะลูกเพิ่นว่าเพิ่นไปธุระ เพิ่นก็สิกลับมาถักคือเก่าหั่นล่ะ สี่หน่วยเพิ่นได้เฮ็ดไว้ เพิ่นก่อก้นไว้ เหลืออีกสองหน่วยยังบ่ได้สาน งามของเพิ่นก็งาม ไผ่กาวเพิ่นก็ งามดี ฝีมือดี อีกส่างหนึ่งเด้อเนี่ยพี่น้อง ส่างนี่บ่ทันได้เคยเอาลงให้เบิ่งจักเทื่อ ส่างนี่ยังบ่ทันได้เคยเอาลงให้เบิ่งจักเทื่อ ก็วิธีการสานการขั้นตอนการสานเพิ่นก็ สินำเสนอให้เบิ่งอีกเป็นคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปก็สิเอาวิธีการสานของเพิ่นว่าเพิ่นสานจั่งใด แต่ว่าก็สานลายเดียวกันล่ะกับส่างอื่นๆก็ได้ แต่ว่าวิธีการสานเพิ่นสิจั่งใดแล้วก็ ง่ามันนี่เพิ่นสิเฮ็ดง่าหยังง่าใส่ปลาค่อบ่หรือง่าอันเอียนง้อ เฮาก็รอติดตามเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ